ในเช้าหนึ่งของเดือนห้า เสียงไก่ขันกับกลิ่นข้าวสวยร้อนๆ คือสัญญาณว่าชีวิตกำลังเริ่มต้นอีกวัน นานมาแล้วก่อนที่จะมีโทรศัพท์ รถยนต์ หรือห้างสรรพสินค้า มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งนา ผู้คนในหมู่บ้านนั้นใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่เร่งรีบ ไม่วุ่นวาย วันหนึ่ง เริ่มต้นจากเสียงไก่ขัน ผู้ชายในบ้านตื่นก่อนพระอาทิตย์ ล้างหน้าล้างตาแล้วเดินออกไปยังท้องนา ฝั่งผู้หญิงจะลุกขึ้นมาก่อไฟใต้เตา หุงข้าวใส่หม้อดินใบเก่าๆ กลิ่นข้าวสุกหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน จากนั้นก็จะเตรียมกับข้าว ต้มปลาร้ากับผักในสวน แม้จะเป็นกับข้าวบ้านๆธรรมดา แต่ก็อร่อยทุกมื้อ เพราะมีความรักปนอยู่ในหม้อ เด็กๆตื่นมาทีหลัง เสียงหัวเราะของพวกเขาดังคลอเสียงนกบนกิ่งไม้ พวกเขาไม่ได้ก้มหน้าเล่นมือถือ แต่จะวิ่งเปลือยเท้าไปตามคันนา จับจักจั่นจับตั๊กแตนหัวเราะเอิกอักจนเสื้อเปียกเหงื่อ และในวันพระทุกบ้านจะเตรียมห่อข้าวทำกับข้าวใส่บาตร ตอนนั้นวัดไม่ใช่แค่ที่สำหรับสวดมนต์ แต่คือศูนย์กลางของหัวใจที่ทุกคนได้พบกัน พูดคุยหัวเราะแบ่งปันน้ำใจ วิถีชีวิตในวันนั้น ไม่มีรีโมท ไม่มีคลื่นวิทยุ ไม่มีแอร์เย็นๆ แต่มีความเย็นจากร่มไม้ ไม่มีไลน์ ไม่มี เฟซบุ๊ก แต่มีเสียงหัวเราะข้ามรั้วและรอยยิ้มของเพื่อนบ้าน ไม่มีเกม อาร์ โอ วี ไม่มีตุ๊กตาน่ารัก มีแต่ของเล่นตามธรรมชาติ ตุ๊กตาก้านกล้วย ม้าก้านกล้วย ตะกร้อสาน ไม่มีไฟฟ้า มีแต่แสงไฟในตะเกียง ไม่มีร้านอาหารหรู มีแต่อาหารตามธรรมชาติ เข้าป่าหาเห็ด จับกบจับอึ่ง งมหอยขุดจิหล่อตามธรรมชาติ ทุกเย็นพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าหลังทุ่งนา ผู้ชายกลับจากไร่ในสภาพเหงื่อท่วมตัว แม่บ้านเตรียมกับข้าวรอลูกๆกลับจากลำห้วยที่ไปอาบน้ำ ก่อนจะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน คุยเรื่องควาย เรื่องฝน เรื่องข้าวที่กำลังตั้งท้อง ไม่มีดราม่า ไม่มีข่าวร้าย มีแต่เรื่องราวของธรรมชาติและชีวิต คนรุ่นก่อนเขาอาจไม่มีเทคโนโลยี แต่เขามีความสุขอยู่ในทุกลมหายใจ เขาอาจไม่เคยเดินทางไกล แต่เขารู้จักบ้านดีกว่าใครในโลก และถึงวันนี้ แม้หลายๆอย่างจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าเราหยุดมองสักครู่ หยุดเร่งรีบสักวัน เราจะพบว่ากลิ่นข้าวหอมยังเหมือนเดิม เสียงนกร้องยังเหมือนเดิม และความสุขจากความเรียบง่ายก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม